มองว่าเป็นสมบัติที่ คนโบราณก็ทิ้งไว้ให้เรา นะครอบไว้เลยพอศีรษะจับให้แน่นหลับตาลงตั้งใจ5 1ยกพ่อแก่ชูขึ้นในสูงสุดแขน หลับตาลงตั้งใจภาวนาลึกมือไว้
มาจากเยอรมันตั้งใจมาเจิมโดยเฉพาะ วันนี้บินกลับแล้วนะเมื่อวันที่ มนต์ก็จะมีเป็นพิธีสามของวันอาทิตย์ นะครับจะมีเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้น แต่การทำพิธีนะที่อาสมของเราด้วยการเจิมนะจันทร์ถึงพฤหัส ส่วนวันศุกร์นั้นงดทำพิธี นะครับและวันเสาร์สองพิธีเช่นเดิม เจิมนะครับไม่มีรอบสองไม่มีรอบสามรอบเดียวเท่านั้นนะรอบเดียวเท่านั้น ของเราตลอดจนทวยเทพเทวดานั้นก็มารอเราอยู่ที่นี่ นะครับมาบุญสัมพันธ์มีกรรมที่ดีต่อกัน โอกาสเวลาความมาแล้วไม่อยากจะให้พลาดโอกาสไม่อยากจะให้เสียโอกาสนะฮะเปิดดวงเศรษฐีใหม่ นะครับเป็นพิธีสุดท้ายของวันนี้แล้ว นะไม่มีรอบสองรอบ
สแกนได้นะครับ โอนหรือสแกนแล้วก็ให้สาวเหลือน้อยดูนะครับเอาเชิญเลยนะครับวิจารณ์ด้านนี้เลยนะครับ ครับเต็มตู้เลยครับยื่นไปนะครับเรามาด้วยกันกี่คนก็ขึ้นไปด้วยกันหมดเลยนะครับ
อันหนึ่งนะ
โอ้โหดีใจด้วยพี่จ๋าไม่เป็นไรรอได้รอได้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรจอดไว้
เอา
เพื่อป้องกัน ออนไลน์นะช่วงนี้ต้องระวังไหม
จะได้เฮงจะได้ปังนี่เขาเรียกว่าเปิดดวงเศรษฐีใหม่ นะเป็นพิธีสองของวันนี้ หมดแถวหมดคิวไม่ติดนะครับไม่มีรอบสองรอบสามนั่งก็ได้เก้าอี้นั่งก็ได้จับ ครับผม
โอเครอบกูไอ้ ทำกฐินเสือกไม่โดนไปเป็นรอบหลังทำกฐินจะโดน
โดนอะไร
อ้าวสี่ใบข้างล่าง
อ๋อ